อย่าเราเตือนพี่น้องชาวพุทธเราอย่าลืมเนื้อลืมตัวอย่าลืมศาสดาองค์เอกนะ ศาสดาองค์เอกสามโลกธาตุนี้ยอมกราบพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้น ไม่มีอะไรยิ่งยิ่งกว่าพระพุทธเจ้ากับธรรมนะ อย่าพากันโลเลโลกเลกนะไปที่ไหนมองว่ามันขวางตาขวางตาตลอดเวลานะทางนั้นยังโก้เก๋สบายผึ่งผายนะ เออ แล้วดู ผู้ท่านรักษาธรรมท่านดูดูไม่ได้นะเลวไปพวกชาวพุทธเราเวลานี้มันกำลังเลวจิตใจมันต่ำมากทีเดียว ถือมูดถือคูดเป็นของสูงเป็นเหมือนทองคำทั้งแท่ง ถือทองคำทั้งแท่งคืออาจคือธรรม เป็นบูดเป็นคูดไปแล้วเหยียบย่ำไปว่าเพราะอำนาจของกิเลสจิตใจมันต่ำทรามแต่มันชอบสูงคือกิเลสนั่นแหละ กิเลสนี่ชอบสูงมากชอบยกยอปอปั้นทุกอย่าง ธรรมท่านไม่ชอบละท่านเสมอ จึงเป็นสรณะของโลกโลกตายใจได้นะ มันโลเลโลกเลขเหลือเกินชาวพุทธเรา ทุกวันนี้กิเลสยิ่งหนาแน่นขึ้นมาขึ้นมา คนยิ่งปั้นตัวกองมูดกองพูดให้เป็นของทันสมัยขึ้นไปทุกวันทุกวันยิ่งร้อนลงไปทุกวันนะ และอย่าเข้าใจว่าโลกนี้มันเย็นนะโลกนี้ร้อน ถ้าไม่มีธรรมร้อนทั้งนั้นล่ะใครจะใครจะอวดเก่งกว่าธรรมพระพุทธเจ้านะ ธรรมนี่พระพุทธเจ้าได้เป็นศาสดาเอกเพราะธรรมนะ ไม่ได้เป็นเพราะกิเลสตัณหาส้วมๆฐานฐานนะให้พากันจำเอา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต